ห้าวิธีที่ทำให้คุณเล่นบาสเย็นได้สนุกมากขึ้นครับผม
<laughs> เออ สนุกยัง
เฮ้ยให้มันร่าเริงหน่อยดิ
<laughs>
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
เฮ้ย สสนามนี้ไม่น่าเล่นว่ะเฮ้ยมีคนบ้าว่ะ
ต่อเนื่อง ต่อเนื่องน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเอก
อ่า
บาสเย็น
ทำยังไงให้น่าเล่น
บาสเย็นทำไมถึงบาสเย็นเฮียเพราะบาสร้อนๆเที่ยงเที่ยงเล่นไม่ได้
ไม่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 เราหมายถึงว่าแบบเลิกงานแล้วเลิกเรียนแล้ว
หมายถึงเวลาเล่นสวนสาธารณะเล่นบาสกลุ่มบาสเพื่อนนัดเล่นตอนเย็นหลังเลิกเรียนเลิกงาน
หรือ เออ อะไรอย่างเงี้ย เราไปเรียกเราเรียกตี้เย็น
บาสเย็นเนี่ย บางทีเฮียบางคนมันมี pain point
เยอะเลย
ไปเล่นแล้วมันไม่สนุกเฮีย
เราก็เป็น
ไปไปเล่นแล้วบางทีมันหงุดหงิดเฮีย
อืม
เลยไม่รู้จะทำยังไง ส่งแม่งยิงอย่างเดียวเลย
อืมกวนนี้
บาสแม่งหาย
กวนนี้ลงไปนี่นึกว่ามีแบบ
มีมวย
สมรภูมิรบ
มีมวยบาสโอ้โหคนนี้แม่งมีมวยเล่นแล้วไม่สนุกเฮีย
อะไรอย่างนี้ ครับ
เลยทำให้บางคนถึงกับเลิกเล่นบาสไปเลยนะ
หรือย้ายกวนไปเลยก็มี
เออ
อืม
นะวันนี้ขอเสนอห้าข้อ
ครับ
นะที่จะทำให้คุณเหมือนแบบทำตัวได้ดีขึ้นน่ะ
เราเล่นบาสสนุกขึ้น
แล้ว แล้วไปเล่นบาสเย็นได้สนุกมากขึ้น
ครับ
ไปดูกัน
ไปดูเลย
ข้อที่หนึ่งเลย
ข้อที่หนึ่ง
โคตรสำคัญ
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ
บางคนไม่มีเลยข้อนี้
หรืออาจจะไม่รู้
อ่ะมัน
วันนี้รู้เลยแล้วกัน
นั่นก็คือ
คำว่า
การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี
อ่า อันนี้กว้างมากนะ กว้างมากมาก
หลายๆเรื่องครับ
ครับ
ผมมีเลย
อ่า
กับตัวเลย
ยังไง
เจอมาคนหนึ่ง
อ่ะ ยังไง แล้วยังไงอ่ะ
ไม่พูดเลยเลยเฮีย ไม่คุยกับใครเลย
อ่ะน้อง
เล่นบาสก็ไม่สื่อสารอะไรเลย
น้องอาจจะงงๆว่า เอ๊ะ พี่เอกทำอะไร
อืม
เฮียทำให้ดูใหม่ สมมุติเฮียเป็นคนที่มาใหม่
ครับ
คำว่าปฏิสัมพันธ์คือสมมติมาถึงปุ๊บ
นี่เจ้าถิ่น
อ่า พี่เอกสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ผมเพิ่งมาใหม่ครับ
ได้เดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน
อ่าได้ นี่เห็นไหมตัวอย่างง่ายๆ
แต่ถ้ามางี้นะเจ้าถิ่น
ปุ๊บ อ้าวว่าไง กลายเป็นเจ้าถิ่นต้องทักเหรอ
ไปมาลาไหว้
ใช่
ผมไปเล่นบาสต่างถิ่น ผมแก่แล้วนะ
อ่า
ยังไปหวัดดีเด็กเลย
คือไม่อยากให้เราไปวัดอายุอ่ะ
เออ
ให้เรามองเป็นมารยาทก่อน
มารยาท
สำคัญมากไป
อย่าลืมว่าไม่รู้จักกัน
ยกมือไหว้ ไม่ผิดครับไม่ผิดเลยครับ
สวัสดีครับ หรือถ้าเขินจริงๆนะ
เออ
ไม่รู้จักกับมันเขินมันไม่กล้าทักนะ
เออ
ลงไปเล่นนะ
ครับ
สมมุติว่าเฮีย rebound ได้
เออ
อุ้ย rebound ดีเฮีย
อ่า นี่คือเห็นไหมมีการปฏิสัมพันธ์ร่วมกันละ
เฮ้ย ชุดแม่นชุดชุดแม่นชุดแม่นชุดแม่น
เฮ้ยโอเคเว้ย
เฮ้ย
สมมติเฮียยิง
ทำพลาดทำพลาดทำพลาด
ทำพลาด เฮียทำพลาด เฮียทำพลาด
โทษครับโทษครับทำพลาด
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร โอเค
คือไม่ต้องเอ่ยชื่อเพราะเราไม่รู้จัก
ใช่
แต่ให้มันมี cheer up
ใช่
มีขอโทษ
ถูกต้อง
มีเล่นแล้วมียิ้มแย้ม
อ่า
ไม่ใช่มา
อ่านี้
ชูด
เพื่อนร่วมทีมก็จะงงเลยนะว่าเอ๊ะแล้วสรุปวันนี้เขาอารมณ์ทะเลาะกับเมียที่บ้านมาหรือเปล่า
เลี้ยง แล้วอยู่ดีก็กลับบ้านไปเลย
แล้วก็กลับบ้านไปเลย
สรุปง่ายๆสั้นๆมารยาท
ครับ ฮะ
ไปมาลาไหว้
ไปมาลาไหว้
ทักทายทำดีชื่นชมทำไม่ดีขอโทษขอโพย
อ่า อย่าเปลืองคำพวกนี้พูดออกมาเลย
แค่นี้คุณก็จะมีความสุขขึ้นในระดับที่หนึ่งแล้ว
เฮียเรียกว่ามันเป็นการเปิดประตูเลยนะ
ถูกต้อง
อ่า
บางคนมันไม่มีมารยาท
อ่า
เรามีมารยาทแต่เจ้าถิ่นบางคนมันไม่มีมารยาท
อืม อันนี้ก็
ทำใจและปล่อยไปครับปล่อยวาง
ย้ายกวนครับ
ปล่อยวางครับ
ย้ายกวนครับ
ไปข้อสอง
ไปดูก่อน เฮ้ย มานี่
อะไรเงี้ย
เวลาส่งอ่ะ บางทีเพื่อนกำลังจะขยับส่งคืนบ้างดิเอาแต่ยิงเลยเหรอ
ข้อที่สอง
คืออย่าเอาแต่ยิงนี่
คือน้องอาจจะแม่นครับผมรู้
อ่า
อาจจะแบบเทพมาอยากยิงโชว์
อ่า อ่า
ก็แม่นอ่ะก็ว่างก็ยิงผิดตรงไหนเฮียเนี่ย
เราเรียกง่ายๆเลยข้อที่สองคือกรุณาอย่าเป็นชายเดียว
อืม อย่าเป็นบาสชายเดี่ยว
เพราะว่าคุณไปเล่นที่ใหม่
ครับ
คุณควรจะทำอะไรที่มันแบบ สงวน ฝีมือสักนิดนึง
คือคือเพื่อนส่งบอลให้อ่ะ
ครับ
ช่วยดูเพื่อนร่วมทีมคนอื่นนิดนึง
เออ
ว่าเขาวิ่งตัดไหม
ใช่
เขาขอบอลไหม
ใช่
ตัวประกบเขามากันคุณไหม
ถูก
ไม่ใช่ เอ อาร์ ยิงลูกยิงอย่างเดียวเลย
เออ
นะโดยเฉพาะยิงสามอ่ะ Oh no โอ้โหได้บอลยิง
เออ มันเป็นภาพที่ชัดมากเว้ยเฮียเฮียถือบอลใช่ไหมพี่เอก
เออ
เฮียถือบอลบุกมาฝั่งคู่ต่อสู้ปุ๊บ เฮียจ่ายบอลขวาเป็นบอลที่หนึ่งเลยนะ
ปึ๊บยิง
ยิงเลย
บอกเฮ้ยยังไม่ทัน
เพื่อนอีกสามคนยังแบบยังงงๆอย่างเงี้ย
<laughs> ยังไม่ทันวิ่งตัดเซตขอบอลเลยเลย
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบ
เรื่องของการชูตมีโอกาสมากมายในการเล่น
ใช่
เดี๋ยวเขาก็ส่งให้คุณยิงเอง
เออ
แต่คุณส่งให้เขายิงบ้างแล้วหรือยัง
เฮียเชื่อใจเฮียเชื่ออ่ะเฮียเชื่อว่าบางคนนะพี่เอก
เออ
มีของดีไง
ครับ
แล้วบังเอิญเพื่อนร่วมทีมมันแบบอาจจะทำแต้มได้ไม่ดี
ครับ
แล้วตัวเองก็เลยแบบจะ show off
ขอยิงเองแล้วกันนะ
เฮียอนุญาตนะพี่เอก
เออ
ให้ผ่านไปสักระยะหนึ่งก่อน
เออ
จนคุณรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเรารู้จักเพื่อนอีกสี่คนแล้ว
อันนี้ประสบการณ์ตรง
อ่าว่าเล่นไม่ได้
เฮียเฮียได้บอล point guard เว้ย
อ่า เออ
เฮียมาถึงปุ๊บส่งหนึ่งยิงไม่ลงส่งสองยิงไม่ลงส่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดยิงไม่ลงเว้ย
อ่า
เฮียบอกกูไม่ส่งแล้ว
ไม่ส่งแล้วเราต้องเล่นเองแล้ว
เออขอยิงบ้าง
ใช่
อย่างนี้พอได้พอได้พอได้
ถูกต้องถูกต้อง
นะส่วนคนที่ได้บอลปุ๊บยิงแล้วยิงไม่ลงเนี่ย
พิจารณาหน่อย
เออคิดหน่อย
เออ
คิดหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง
เออใช่
เออแล้วแล้วจะให้เขาบอกคุณว่ายังไงเฮ้ย
ไม่ไม่ส่งอ่ะ
อย่า อย่าเพิ่งรีบยิงดิ
เออ
เพื่อนว่างไหมไม่ส่งเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์นี้พอมีการพูดอย่างนี้เกิดขึ้นเฮีย
มันก็จะเริ่มไม่โอเคแล้ว
มันจะไม่โอเคละ
ไม่สนุกแล้ว
มันจะไม่สนุกแล้ว
อ่า
เออแต่ถ้าส่งแล้วชุดไม่ลงส่งเฮ้ยส่งสวยส่งสวย
นึกภาพนะส่งไปสามสี่แพสนะสุดสุดท้ายยิงปุ๊บไม่ลงเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเอาใหม่
อะไรเงี้ย มันจะมีคำนี้
เออ
เฮ้ยเหลือแค่ลงเหลือแค่ลง
เหลือแค่ลงเอง
มันสนุกกว่าเห็นไหม
ชัดๆเลย
แทนที่แบบเฮ้ยว่างไม่ลงเฮ้ยอย่ารีบยิงเดี๋ยวโห
อ่า
ได้ยินแล้วมัน
หรือแม้แต่แบบโอ้โหเสียดายว่ะแต่มันเป็นความเสียดายที่ที่สนุกแล้วอ่ะ
อ่าเห็นไหมแค่นี้ก็เปลี่ยนอารมณ์ได้แล้ว
อ่า แค่นั้นเอง
ไปดูข้อสามดีกว่า
ข้อสามไป เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ไม่ป้องกันเลยเหรอ
ก็ขี้เกียจเฮียข้อสาม
เออ
เน้นแต่เกมบุก
เกมรับไม่เอาเลยเหรอ
เกมรับเหนื่อย
ไม่ได
นี่คือทำคลิปนะแต่สถานการณ์จริงคืออะไรรู้ไหมเฮีย
้ เดินเลย
วิ่ง layup ไปแล้ว fast break
อ่ะ ยืนนิ่งแล้ว
เสร็จแล้วเดินกลับ
ใช่สมมติพี่เอกเป็นคนใหม่แล้วกันนะบุกโอ้โหพี่เอกแม่งโคตรตั้งใจเลยเว้ยบุก
ครับ โอ้กู fast break ทุกลูกวิ่งกระฉูดชูดกระจาย
อ่าแต่ปรากฏพอ ยิงไม่ลง
ปอย
พี่เอกยิงไม่ลงเองนะ แต่เฮียเนี่ยเริ่มถอยลงมาแล้ว
เฮียวิ่งลงไปกันละ
แต่ภาพที่เฮียเห็นคือพี่เอกแม่งยืนแบบ คือคิดแค่ว่ากูไม่ทันแล้วไง
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินแล้วพอฝั่งเฮีย
เออ
rebound ได้ปุ๊บพี่เอกแม่งมีอาการยกมือขอบอลด้วยนะ
เออ
ไม่ได้นะ
สรุปกูเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ยกตัวอย่างเฉย
<laughs> เล่นบาสมีทั้งบุกมีทั้งรับมีทั้งป้องกันแล้วยิ่งเป็นบาสเย็น
ๆใช่ ใช่ ครับ
นะจะเล่นให้สนุก ช่วยกันป้องกัน
เออ
ดีกว่าคุณนึกสภาพนะเวลาเล่นเนี้ย
เออ
บุกไปแล้ว
ครับ
ไอ้ส่วนไอ้คนที่ป้องกันเฮ้ยลงมาช่วยกันเลยครับกันนะครับ
เออเออเออ
อารมณ์มันเป็นเงี้ยโอ้โหไม่ไม่ช่วยกันกันเลยครับเงี้ยงุนงิดแล้ว
มึงมีกันเองแล้วนะ
แล้วนึกถึงสภาพบุกต่อไปเขาจะอยากส่งให้คุณชูดอ่ะ
ใช่
หรือส่งไปคุณยิงอีกไม่ลงอีกไม่กันอีก
ถูก ถูก
โมโหขึ้นไปสามเท่าเลย
เฮียมีนิยามง่ายๆนะคุณตั้งใจบุกขนาดไหนนะ
เออ
คุณกล้าตั้งใจรับขนาดนั้นนั่นแหละให้เหมือนกันเลย
ถูก ถูก
ให้เหมือนกันเลย
ถูก
เออ เฮ้ย
ไปที่ไปที่
อ่าตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย เฮ้ย โอ้โห
ถ้ายากเนี่ย
นี่เลยข้อที่สี่เนี่ยชัดมากเลย นิยามสั้นๆเลยนะพี่เอกจำไว้ไปสนามไหนที่เราไม่เคยเล่น ทุกอย่างกรุณาเล่นง่ายๆลูกง่ายๆอย่าพลาดและอย่าเล่นหวือหวา
Double clutch
ไม่อย่าพึ่งยังไม่ต้อง
เพื่อนทำเกมทำทรงแทบตาย
อย่างสวย
assist ส่งมาให้อย่างสวย
เออแล้วไง
ยิงใต้แป้นไม่ลง
แล้วมันจะเกิดประโยชน์คำว่า assist มันไม่มี
หลุด fast break layup ง่ายๆ double clutch
เพื่อ
ทำไมไม่รู้แล้วก็ไม่ลง
หรือหลุดไปสองหนึ่งแต่หยุดยิงสามแต้มเพื่อ
เพื่อให้ได้สามแต้มเนี่ย เป็นอย่างนี้
อ่า
ถ้ายาก
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าคุณทำไม่ได้
ใช่
มันสวยเฮีย
ครับ
ทำได้สะใจเท่เฮีย
ครับ
แต่ถ้าพลาดมันไม่สนุกเฮีย
ถูกต้อง
สี่คนมันเอื่อมละอานะครับเพราะนั้นจริงๆแล้วเวลาเล่นบาสเย็นหรือเล่นอะไรง่ายๆเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่คุณจะทำท่าชูตง่ายๆและทำให้มันสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวอะไรก็ตาม
ใช่ อืม ครับ
ง่ายๆเข้าไว้
ง่ายๆไว้ก่อน
นะชัวร์ๆเข้าไว้
ครับ
นะไม่ใช่เลี้ยงๆโดนเท้าเด้งออกเงี้ย
อ่า
อย่าไป crossover
คำว่าง่ายๆของเฮียเนี่ยอาจจะหลุดเกมรับได้นะพี่เอกหมายความว่าคุณอย่าไปเล่นขึงขังเกเรจนเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงใส่ศอกเหรอ
ถูก อ๋อ เออ
ไม่ได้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 
ไม่ได้ คือเล่นง่ายๆคือป้องกัน
อ่าป้องกันเขาเล่นยาก
ไอ้ไอ้ล้วงขโมยอ่ะเก็บไว้ก่อน
เปลี่ยนจากคำว่าขโมยให้เขาเล่นยากเนี่ยไปเล่นไม่ได้ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
พอแล้ว ไม่ต้องโชว์เก่าว่าจะ
เออ
ขโมยไป fast break กระโดด
ใช่
dunk
ใช่
เอาไว้ก่อน
ทุกอย่างเล่นให้ง่ายที่สุด
เล่นง่ายๆ rebound ง่ายๆได้ได้บอลไม่ต้องรีบเลี้ยง
เออ
crossover ได้บอลเอ้ย point guard ส่ง
ใช่ใช่ ใช่
แบบนี้
ถูกต้อง
มันจะทำให้ทรงเกมดี
ถูก
แล้วมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมมองว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก
อ่า
น่ารักยังทำได้มากกว่านั้นเฮีย
ใช่
ซึ่งไปดูข้อต่อไปได้เฮียเล่นเล่นบาสเย็นให้สนุกทำไมต้องทำตัวให้น่ารัก
บ่ะอ่า เฮียพูดแบบเพลนจริงๆของเราเลยนะพี่เอก
ครับ
มีเจ้าถิ่น
มีเจ้าถิ่น มีผู้หลักผู้ใหญ่
มี มีทีมเปลี่ยนออกมากกว่าสองทีม
ครับ
เราจะเจอประจำเลยคืออยู่ๆก็ลงไปยืนรอแล้วพอเกมจบเราไปยืนรอแล้ว
ไม่ใช่คิวคุณอะ
คิวเราไม่หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยแต่เราลงไปยืนรอแล้ว
เออ ไปยืนกลางสนามแล้วจะเล่นจะเล่น
เอาไปยืนอย่างนี้แล้ว
จะเล่น
คำแนะนำเฮียนะอันนี้อย่าทำ
จะเล่นอ่า ทำไมเงี้ย
เพราะหนึ่งเลยคือเราไม่รู้ว่าคิวเราหรือยังข้อที่หนึ่ง
เออ
สองเราไม่ใช่เจ้าถิ่น
มันแสดงความเซียนอะ
อ่ามันแสดงความคุณอยากเล่นจนเกินเหตุมันเห็นแก่ตัว
แบบ หรือบางทีคุณเล่นแล้วนะ สมมุติว่าชนะก็เหอะ
อ่า
แต่ไม่ยอมออกเลยเว้ย ก็ยืนอย่างเงี้ย
อ่า
เมื่อกี้ผมชนะ
อ่า
เมื่อกี้ผมชนะ พูดแค่นี้เมื่อกี้ผมชนะ
ใช่ ใช่
ผมเล่นต่อ
ใช่ใช่
ทำไมชนะต้องออก
อย่างนี้เรียกว่าไม่น่ารัก
กติกาแต่ละสนาม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ถูก
บางสนามเขาชนะออก
ก็มี
ก็มี
อ่า
บางสนามเขาเล่นสองสลับกัน ก็มี
ก็มีมีหมด
มันแล้วแต่ ซึ่งถ้าคุณไม่รู้กติกาแล้วคุณไปยืน
ครับ
แล้วก็ไปเถียงเขาว่า
อ่า
เมื่อกี้ผมไม่ไม่แพ้ทำไมผมออก พอออกไปนอกสนามไม่พอใจไปสะกิดคนข้างเมื่อกี้ชนะต้องออกเหรอครับ
อ่า อ่ามีบ่นอีก
ไปพูดกับคนข้างนอกอีก
อย่างนี้ไม่น่ารัก
คือมันมีกติกาของเขา
อ่าเขาจะเรียกแน่
นะครับแล้วแล้วไงผู้ใหญ่เขาจะเห็นและเขาจะเอ็นดูน้องๆเด็กๆอยู่แล้ว
ๆครับ
นะครับ
อืม
ถ้าคุณมีข้อหนึ่ง
ครับ
คุณทักทายป่ะ
อ่า
แนะนำตัวหน่อยป่ะ
อ่า
เล่นแล้วมีมารยาทดีป่ะ
ใช่
เดี๋ยวข้อห้าเนี่ยเดี๋ยวคุณไม่ได้เล่นเดี๋ยวเขาก็ได้เล่นเอง
เขาจะเรียกคุณแน่นอนรับประกัน
มันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ไง
ครับ
เล่นแล้ว act act art
ยิงลงปุ๊บ อย่างนี้เปล่าคือคุณไปอ่าสร้างความอืม
ไปเล่นแรงหรือเปล่า trash talk ป่ะ
อ่า
เล่นตุกติกป่ะ
อ่า
เกเรป่ะ
หรือแบบ
ชักสีหน้าป่ะ
เนี่ยไม่รู้จักกันนะยิงเสร็จปุ๊บ อ่าอย่างนี้ไม่ควรนะ
แอบศอก
ใช่
เล่นผลักแรง
เออ
ชิดชิดชิดแล้วหันมาผมผิดตรงไหน
อ่าแล้วจะแบบ
คือคืออะไรที่เกเรแบบนี้ครับ สร้างความร้าวฉาน
ถูก
ไม่สนุก
ครับ
เล่นที่ไหนก็ไม่มีใครต้อนรับ
ไม่น่ารัก ไม่น่ารัก
แบบนี้ไม่น่ารัก
อืม
คุณอยากน่ารักนะ ผมให้ข้อหนึ่งง่ายมากเลยในการเล่นนะ
อืม
เล่นให้สุภาพ
ครับสมมติมีวีคไหนมีผู้หญิงหรือมีคนที่ไม่ได้เล่นเป็นแบบสิบปีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราจะรู้เลยว่าถ้าเขาหลุดมานะ เราไม่บล็อกเลย
เออเขาปล่อยเปิดโอกาส
เราอยากให้เขามีโอกาสได้ยิง
ครับผม
ซึ่งเราบล็อกได้แต่เราไม่บล็อก
บล็อกได้ ก็โอเคแหละ
อืม
คือใส่ความน่ารักหน่อย ไม่ต้องจริงจังมันขนาดนั้นนะครับ
ใช่ ใช่ ถูก
นี่ไม่ใช่บาสแข่งขัน
ครับ
บาส
บาสเย็น
เย็น เล่นให้มันเย็นเย็น
เออ
อย่าเล่นแล้วให้มันร้อน
ใช่
ร้อนรุ่ม
เอาไว้เป็นร้อนในเตา ร้อนในเตา
ไปเลยแบบ
<laughs>
บาสเย็นเล่นน่ารักน่ารัก
ใช่
เล่นให้มันสนุก เล่นให้มันมีมิตรภาพ
ถูก ผิดพลาดไม่เป็นไร
นะครับ แพ้ชนะไม่สนใจเลย
ไม่สำคัญเลย
สำคัญที่มิตรภาพ
ถูกต้องครับ
มีมารยาททำตัวน่ารักแล้วคุณจะสนุกกับบาสเย็นขึ้นอีกเยอะ
อืม ใช่ เห็นด้วยเลยครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณสนามบาส
บี Pro ครับผม
สปอนเซอร์ของเรา
ก็จะมี Dude Sport
เสื้อสวยๆ
ที่รัดเข่าทาท่าถุงเท้า
อุปกรณ์ทาท่าถุงเท้าเจ๋งมากนะครับอ่ะก็หวังว่าทุกคนจะได้เล่นบาสกันอย่างมีความสุข
เจ๋งมาก ในทุกๆเย็น
ไปที่ไหนก็มีแต่คนชื่นชม
ครับ
ไปที่ไหนก็มีแต่คนชมว่าน่ารัก
อ่ะ
นะ
ขอลงขอไลน์ก็ว่ากันไป
อย่าลืมกดติดตามพวกเราครับ เอกอั๋น Channel ไม่ว่าจะ Facebook TikTok ไอ จี YouTube Facebook มีหมดเลย
มีหมดเลย
นะเราไว้พบกันโอกาสหน้า สอนอะไรเฮีย
ก็เดี๋ยวมาว่ากันสอนทุกอย่าง
กูไม่ย่างแล้วนะเฮีย ไม่ต้มด้วย
โอเคตอนนี้ไม่ย่างไม่ต้มแล้ว
เป็นเกา
เป็นเกา
เกาหิว
เกาหิวแล้วปะ
ไปดีกว่า
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน เอกอัน เอกอั๋น Channel